ยันต้องห้ามถูกห้ามไปใช้แล้วไม่ใช่เหรอฮะ ว่าแต่เราเจอตัวพี่น้องของเราอีกคนหรือยัง เขาโดนจับตัว พวกเราไปช่วยเขาพวกเราล้วนแต่ขายวิญญาณให้กับปีศาจกันไปทั้งนั้นแล้ว ถ้าเกิดมันกล้าทรยศแล้วก็มันต้องสังเวยตัวเองเพื่อเป็นการไถ่โทษ พวกเรามาเริ่มทำตามแผนกันเถอะ เริ่มจุดชนวนไฟของสงครามกันได้แล้วครับ ครับ วันนี้ฉันอุตส่าห์หยุดเพื่อรอทานอาหารเช้ากับเขาแท้ๆ เขาจะหลับไปถึงไหนกันนะ ที่รัก วันนี้เธอไม่ไปทำงานเหรอ ใช่แล้ว แต่ฉันก็ทำอาหารเช้าไว้ให้แล้วด้วย สิงซุยขาของเธอสวยมาก ทำไมเธอถึงไม่ลองไปเป็นนางแบบล่ะ เค โอ อย่าเข้ามานะ อย่างหยุดฟังดูเหมือนว่านายจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสินะ ฉันก็คิดว่านายจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองได้แล้วซะอีก ดูเหมือนว่าฉันจะคิดไปเองสินะ แค่ชื่นชมภรรยาตัวเอง ไม่ผิดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันก็เห็นคนอื่นๆเขาก็ทำกันได้เลย และเธอไปซื้อไม้เบสบอลตั้งแต่ตอนไหนกัน นายไม่ต้องมาสนใจเรื่องนี้หรอก ข่าววันนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เพราะผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบหาสาเหตุของการเสียชีวิต ทางเราให้ความสำคัญกับคดีนี้มาก ถ้าหากมีเรื่องมารายงานเพิ่มจะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบทันที คดีฆาตกรรมเหรอ ใช่พวกเทียนจูหรือเปล่านะ เทียนจู หมอช้างแย่แล้วครับ คุณรีบมาที่นี่ด่วนเลยครับ ตอนนี้มีผู้ป่วยจำนวนมากอยู่ข้างในโรงพยาบาลครับ อาการเหมือนกับผู้ป่วยคนนั้นเลยครับ ฮะ ฉันรักษาเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่น่าติดต่อกันได้เลยนี่ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ล่ะ หรือว่าสาเหตุมันมาจากลัทธิเทียนจู เดี๋ยวฉันจะรีบไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย ชิงชุย ข้างนอกมันอันตราย เดี๋ยวฉันเรียกชูเชียงให้มาคุ้มกันเธอก็แล้วกัน เธออยู่แต่ในบ้านก็พอ ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดเลยนะ ผมหยางหยุนฟางเองครับ คุณลู่จือ ผมมีเรื่องจะขอให้คุณช่วยหน่อยครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเขาถึงได้รีบร้อนแบบนั้น ข่าวด่วนค่ะ ตอนนี้เมืองเจียงเจียงกำลังเกิดโรคระบาดมีอาการคล้ายกับโรค อี บี เอช เอฟ ค่ะ ฮะ ตอนนี้ทางรัฐบาลได้เลื่อนระดับความปลอดภัยไประดับสูงสุดเพื่อป้องกันการลุกลามของไวรัสชนิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือทางออกของเมือง ก็ถูกปิดตัวลงทันที ส่วนทางนักวิจัยก็ยังไม่มีวิธีรักษาโรคชนิดนี้ค่ะ ครั้งล่าสุดที่พบผู้ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ ที่หมู่บ้านจีค่ะ เนื่องจากป้องกันการแพร่ระบาดหัวหน้าหมู่บ้านได้ทำการกักตัวผู้คน และก็ไม่สามารถยับยั้งไว้ได้จนทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตกันหมดทุกคน นี่คือจุดจบของเมืองเชียงเกียนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ เยี่ยมไปเลย นี่พวกเราจะรอดจากสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้จริงๆเหรอ มีรายงานแจ้งเข้ามาค่ะว่าโรคระบาดชนิดนี้สามารถสร้างยารักษาได้ ไม่เกินวันพรุ่งนี้ พวกเราได้รับแจ้งจากคุณลู่หัวหน้าคณะสำนักงานอนามัยค่ะ ความหวังเดียวของพวกเราก็คือ รอยารักษาจากคุณหมอหยางหยุนฟางค่ะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง หมอหยาง ผู้ป่วยทุกคนในตอนนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาลของเรากันหมดทุกคนแล้วค่ะ ผู้ป่วยที่นอนอยู่ที่เตียงทั่วไปมีทั้งหมด สามร้อยสิบแปด คน ผู้ป่วยที่อยู่ห้องฉุกเฉินและกำลังจะเสียชีวิตมี ห้าสิบหก คน พวกเราทำยังไงกันดีคะ ไม่ต้องกังวลไปผมยังมีทางออก ตอนนี้ผมอยากให้พวกคุณแยกย้ายผู้ป่วยออกเป็นกลุ่มๆ และรีบรักษาพวกเขาเอาที่ทำได้ เข้าใจแล้วหมอหยาง ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณแทนประชาชนในเมืองเชียงเจนยังไงดีล่ะ ฉันจะทำให้โรคระบาดนี้จบภายในหนึ่งวัน ว่าแต่ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยกำลังเพิ่มสูงขึ้น ถ้าให้รักษาทีละคนแล้วก็บางทีอาจจะสายเกินไป การฝังเข็มด้วยรูปแบบจะต้องใช้พลังงานลมปราณเป็นจำนวนมาก แต่ฉันก็จำเป็นต้องทำ หมอมีหมอไหมตรงนี้มีคนป่วย คุณตำรวจเอาคนป่วยมาฝากไว้กับเรา แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการตรวจสอบว่าใครมีเชื้อบ้างหรือเปล่า นี่พวกนายรีบไปให้พวกเขาตรวจร่างกายเร็วเข้า แล้วความปลอดภัยของคุณล่ะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน อย่างยูฟังเคยบอกกับฉันไว้ว่าผู้บ่มเพาะพลังทุกคนจะมีภูมิคุ้มกัน ไวรัส ตั้งแต่ผู้ชายจากชนเผ่าเทียงจูเสียชีวิตไป ก็เกิดเรื่องระบาด อย่างหยุนฟานจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมนะ ดูเหมือนว่าฉันจะแบกรับภาระมากเกินไปซะแล้วสิ ฉันจะต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ ด้วยการบ่มเพาะกายาทองคำของฉันทำให้ฉันสามารถใช้พลังได้เกินขีดจำกัดของตัวเองได้ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มถึงขีดสุดแล้ว ต้าเผิง ฉันกำลังรอนายอยู่นะ เชี่ยเอ้ย ทำไมมาตกเอาตอนนี้ หยุดรถเดี๋ยวนี้ คุณไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ ถ้าไม่มีใบอนุญาต ออกไปซะ ตอนนี้พี่ใหญ่ยางกำลังเดือดร้อน ฉันไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับพวกนายหรอกนะ แย่แล้วเขาเร่งความเร็วหลีกทางไปซะ เปิดประตู ผู้กำกับโจ คือว่าไม่เป็นไร ฉันรู้จักเขา ถ้ามีปัญหาฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคน ฉันขอสั่งให้ทุกคนเคลียร์เส้นทางให้กับรถจิ๊ปป้ายทะเบียน แปดหกสามสาม วัตถุดิบในการปรุงยา รักษาโรคระบาดอยู่บนรถคันนั้น นำทางรถจิ๊ปคันนั้น ไปยังโรงพยาบาลชิงไห่อย่างสวัสดิภาพ อย่างหยุนฟาง คุณหยาง ฉันทำตามหน้าที่ที่นายบอกแล้วที่เหลือก็ฝากนายด้วย จะถึงแล้ว โรงพยาบาลชิงไห่อยู่ไม่ไกลแล้ว ไม่นะ เวยแล้ววัตถุดิบ จบแล้ว ต้องรีบแล้ว ถ้าใช้ทรายพวกนี้ก็น่าจะช่วยเขาไว้ได้อยู่ เป็นไงบ้าง น้องของหยุนฟางคงไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดนั้นหรอกนะ อืม ผมไม่เป็นไร คุณหน้าหลานขอบคุณมากครับ จากเท่าที่ดูวัตถุดิบไม่น่าเสียหาย คือผมฝากที่เหลือด้วยนะครับ พลังลมปราณของฉันไม่เหลือแล้ว นี่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้วงั้นเหรอ แต่ว่า ให้ตายเถอะตั้งใจยังมากกว่านี้หน่อย ไม่ได้หรือยังไง พอมันหายแล้ว ผมจะพามันไปเลี้ยงที่บ้านด้วย ช่างเป็นเด็กที่เก่งจริงๆ และแถมยังมีจิตใจดีงามอีกด้วย เอานี่กินให้เยอะๆนะ จะมากไปแล้วฉันแค่มาสอนแกรักษานะ ไม่ให้แกมาหาสัตว์เลี้ยง แกนี่มันติดเจ้าปัญหาซะจริงๆ แต่ว่าแกอย่าได้ลืมเชียวล่ะว่าการรักษาคนเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง ปู่ของฉันสอนไว้ว่าหมอมีหน้าที่ ต้องรักษาผู้ป่วย ฉันจะต้องปกป้องทุกชีวิตให้ได้ ต่อให้ฉันต้องตาย ฉันก็จะไม่ยอมให้ผู้ป่วยของฉันเป็นอะไรไปเด็ดขาด ใครมันจะไปยอมแพ้กันล่ะ หยุนฟาง หยุนฟางรอก่อนนะ วัตถุดิบปรุงยากำลังจะถึงแล้ว ยางหยุนฟาง สมุนไพรปรุงยามาถึงแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาเป็นอะไร นี่มัน หยางหยุนฟาง วันต่อมา ในที่สุดก็จบสักที ไม่คิดเลยว่าอยู่ดีๆ พลังของฉันก็ก้าวข้ามไปอีกขั้นซะอย่างนั้น โชคดีจริงๆที่วัตถุดิบทำยามาถึงพอดี เท่านี้ก็ไม่มีใครติดเชื้อไวรัสชนิดนี้อีกแล้ว หลังจากนี้คงไม่มีผู้ป่วยที่เป็นโรคแบบนี้อีกแล้วสิ และก็ต้องขอบคุณทุกคน ถ้าไม่มีพวกเขา คงยากที่จะคลี่คลายสถานการณ์เช่นนี้ ทุกคนทำได้ดีมาก เรียนประชาชนทุกท่าน ที่ฉันมีข่าวจะมารายงานค่ะ ตอนนี้เชื้อไวรัสที่กำลังระบาดในเมืองเซียงเกียงได้หยุดระบาดแล้วค่ะ และในตอนนี้ประชาชนมากมายกำลังรวมตัวกันเพื่อขอบคุณคุณหมอหยางค่ะ หมอหยางและก็หมอที่อยู่ในโรงพยาบาลชิงไห่ทุกคนขอบคุณมากนะ ผมได้ยินมาว่าคุณหมอหยางเป็นคนคิดสูตรยารักษาโรคขึ้นมา ผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาขอบคุณเขาโดยตรงครับ คุณหมอหยางออกมาหน่อยครับ หมอหยางครับ ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลทำงานกันอย่างหนัก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะน่าจะหมดแรง และกำลังพักผ่อนกัน ฉันเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเขาได้พักผ่อนก่อนเถอะค่ะ หมอนิ่งนะหลอน ถึงฟางถ้านายออกมาตอนนี้แล้วก็หืมอะไรเหรอ นั่นไงหมอหยางเขาอยู่ตรงนั้น หมอหยางเป็นพ่อคุณทำให้ครอบครัวผมปลอดภัยได้โปรดรับคำขอบคุณจากผมด้วยเถอะครับ หมอหยางผมเป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ เป็นเพราะคุณลูกชายผมถึงได้ปลอดภัย ส่วนผมคุณช่วยรักษาเมียภรรยาผม ผมจะให้ตั๋วบินไปต่างประเทศพร้อมที่พักคุณ ได้โปรดรับมันไว้ด้วยเถอะนะ อย่าเบียดกันครับ ใครเอารองเท้ามาใส่ปากฉันเนี่ย ทุกคนใจเย็นก่อนแล้วฟังฉันหน่อย ทุกคนจัดแถว ผมรู้สึกขอบคุณทุกคนสำหรับน้ำใจที่ทุกคนมีให้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่หมอจะต้องรักษาผู้ป่วย ผมไม่สามารถรับของที่พวกคุณให้มาได้หรอกนะ สำหรับผมแล้วแค่ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แค่นั้นผมก็มีความสุขแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ เทพเจ้าหมอหยาง หมอหยางเป็นอัจฉริยะ หมอหยางคุณช่างเป็นคนดี ในที่สุดก็จบเรื่องสักที หมอหยาง หมอหยางครับ คุณลู่จือหรือว่าจะมีผู้ป่วยรายใหม่ล่ะครับฮ่าฮ่าไม่ใช่ ผมตกใจแทบแย่เลย หมอหยางคุณเป็นผู้มีพระคุณของเมืองเซียงเจียง ในนามของคนในเมืองนี้ทั้งหมด ขอขอบคุณคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับ หนูจือพูดถูกแล้ว ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ บางทีเมืองเชียงเจียงอาจเกิดความโกลาหลก็ได้ หมอหยางคุณนี่สุดยอดจริงๆ ไม่เห็นจะต้องทำท่าทางแบบนั้นเลยนี่ครับ ไม่ใช่ว่าพวกผมคนเดียวหรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหมอในโรงพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน พวกเราเลยผ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ หมอหยางคุณถ่อมตัวเกินไปแล้ว มีอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นระยะห่างหนึ่งกิโลเมตร จากโรงพยาบาลชิงไห่ฮะแล้วทำไมถึงไม่แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่จราจรล่ะ แต่ว่าผู้บาดเจ็บคุณเย่ชิงชุย ผู้บริหารบริษัทเย่กรุ๊ปจากที่ดูที่เหตุ จากที่ดูที่เกิดเหตุดูเหมือนว่าจะมีคนเจตนาชนเธอโรงพยาบาลชิงไห่ วี ไอ พี เธอแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีอะไรร้ายแรงถึงชีวิต แต่ว่าเธอเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อคราวที่แล้วเป็นมือปืนมาคราวนี้เป็นอุบัติเหตุละถ้าเกิดดินเทียนหูทำแบบนี้แล้วก็ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินผมก็ตามหามันให้เจอให้ได้ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับก็เถอะแต่ว่าตอนนี้คนในครอบครัวของหมอหยางก็มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วแปลว่าเขาเองก็สมควรรู้เรื่องนี้เหมือนกันน้าหลันเธอช่วยบอกเขาให้หน่อย เอาล่ะหลินฟานนายคงสงสัยสินะว่าทำไมถึงไม่เจอตัวหลินเทียนหู่สักที ถึงแม้ว่าโบสบาจะถูกเปิดทิ้งไว้แบบนั้น แต่ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนั้นยังมีสนามมวยใต้ดินอยู่ หลินเทียนหู่เขายอมลงทุนจ้างนักมวยแชมป์โลกที่ชื่ออาบู เมื่ออาบูปรากฏตัวขึ้นแน่นอนว่าหลินเทียนหู่เขาจะต้องอยู่ที่นั่นด้วย พวกเราได้ลองส่งคนไปยังสนามมวยใต้ดินแห่งนี้แล้ว แต่กลับไม่มีใครได้ออกมาจากจากสถานที่แห่งนั้นเลยสักคน และทำไมพวกคุณถึงไม่จ้างแชมป์ไปลงแข่งบ้างล่ะ ที่จริงแล้วนาหลันเธอก็เป็นแชมป์มวยเหมือนกัน เหมือนว่าทุกคนในเมืองนี้ต่างก็รู้จักเธอเป็นอย่างดี ฮ่าฮ่าตกใจไปเลยนะสินายคงไม่คิดว่าฉันจะเก่งถึงขนาดนี้เลยใช่ไหมเหยินฟานแล้วอยากจะลองไปที่นั่นไหมล่ะ ไปหาหลินเทียนหู่แล้วจับเขา ด้วยตัวนายเอง เธอจะให้ฉันไปสู้กับอาบู เพื่อล่อหลินเทียนหู่ออกมาสินะ นี่เธอเห็นฉันเป็นแค่ตัวล่องั้นเหรอ นายไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ ถ้าเกิดนายล่อเขาออกมาได้ แค่นายส่งสัญญาให้พวกเรารู้ พวกเราก็ถึงไปช่วยนายทันที เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าฉันขอไปเล่นสนุกกับพวกมันซะหน่อยก็แล้วกัน หนึ่งสัปดาห์ต่อมาจะถึงที่หมายแล้ว ถึงแล้ว จำไว้ด้วยว่าพวกเราแค่มาหาเงินที่นี่เท่านั้น ถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ทำตัวให้เหมือนเปิดในบ่อเข้าไว้ ทุกคนรีบรับทราบ รับทราบ คนพวกนี้สินะที่เข้าร่วมการแข่งขัน ใช่แล้วครับ พวกเราทุกคนในที่นี้ล้วนแต่มีฝีมือ แถมในกลุ่มคนพวกนี้มีคนคนหนึ่งมีทักษะการต่อสู้สูงมากด้วยครับ อืม คนไหนล่ะ คุณกำลังพูดถึงผมอยู่สินะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ก็แค่นักสู้ธรรมดาคนหนึ่ง นายคือแม็กกิวสินะ ครับ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นหน้านายจังเลยนะ ผมต้องการเงินไปรักษาแม่ของภรรยา พอดีว่ามีคนแนะนำผม ให้มาแข่งชกมวยหาเงิน ผมเลยมาที่นี่ครับ พวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อน คุณไม่มีทางรู้จักผมได้หรอกนะ เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นๆกัน เอาละ ถึงเวลาแล้ว คืนนี้มีแขก วี ไอ พี มาด้วยสิ พวกเราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ใครที่ชนะจะได้รับหนึ่งแสนหยวน คนที่สามารถชนะติดต่อได้ครบห้าครั้ง คุณหลินเทียนฮู่จะให้ห้าล้านหยวนเป็นการส่วนตัว ดาวรุ่งออกมาแล้ว การแข่งขันเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งในแต่ละกลุ่มจะจำกัดนักสู้เพียงแค่สามสิบสองคนเท่านั้น ส่วนคนที่จัดการแข่งขันขึ้นมาก็คือหลินเทียนฮู่ พ่อค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเซียงเจียง ซาเบอร์วู แค่เขาชนะอีกรอบเดียวก็จะได้ต่อสู้กับอาบูแล้ว ฮ่าฮ่าคืนนี้สนุกแน่นอน คนที่เข้าร่วมแข่งขันล้วนแต่ต้องการเงินกันทั้งนั้น ส่วนหลินเทียนฮู่เขาเป็นคนรับพนัน แล้วก็เป็นคนที่คอยควบคุมผลแพ้ชนะของเกม มันจะมีคนเก่งๆในที่แบบนี้บ้างไหมนะ จากที่ฉันเห็นก็มีแค่พวกนักมวยธรรมดาเท่านั้นเอง ขอเชิญนักมวยคู่ที่สามขึ้นเวทีได้เลย เสื้อยีนคลาส แล้วก็สยิวแม็กกิ้ว แม็กกิ้ว ระวังตัวด้วยนะครับ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่ดูไม่ค่อยเหมาะสมกับที่นี่เลยฮะ พยายามเข้านะครับ ฉันรู้เหมือนว่าเขาเป็นแค่แกะกินหญ้าตัวหนึ่งเท่านั้น เอาละลุยดีกว่า โย่ พรรคพวกตัวสูงใช้ได้เลยนี่ คุณคลาส เป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในอเมริกาเชียวนะ จัดการมาเลยคุณคลาส ฮ่าฮ่าเจ้าหมอนั่นโลนาที่ตายแท้ๆ ถ้าเกิดนายฆ่าเจ้าหมอนั่นได้แล้วก็ ลูกกระต่ายนั้นพวกนี้ จะอยู่ที่ห้องของนายในคืนนี้ มันจะดีเหรอคะ ปล่อยพวกหนูไปง่ายๆแบบนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มค่ะ ย่า อะไรนะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เอ๋อ๋อ เออ ขอโทษครับ ดูเหมือนว่าผมจะเอาจริงไปหน่อย แต่ว่าลอยไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับคุณแม็กกิ้วด้วยนะคะ ที่ชนะรอบนี้ไปได้ ที่รัก ในที่สุดผมก็ทำได้ ผมจะเอาเงินไปฝากคุณให้เยอะๆนะครับ สุดยอดไปเลย ฉันนี่โชคดีจริงๆ ที่แทงข้างเขาไว้ เด็กคนนั้น ชกคราหมัดเดียวลอยไปไกลเลย บ้าเอ๋ยเจ็บใจชะมัด ว้าววันนี้ฉันโชคดีจริงๆ ตอกจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาเจอนายที่นี่อีกครั้ง คุณอลิส มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเขาผมจะพาเขาไปหาคุณหลังเกมจบ คุณหลินเทียน ฉันขอไม่รบกวนคุณดีกว่า ใช่ใช่หยุนฟาน ฉันจับตาดูนายอยู่นะ ถ้าเกิดนายจำฉันไม่ได้ละก็ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้แล้ว